ขอขอบคุณ AFB Sport 88 เว็บไซต์กีฬาน้ำดีที่สุดเร็วที่สุดเชื่อถือได้ แอดไลน์ครับ ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 2 จุดอ่อนซุปเปอร์ลีกแฟนหงส์ไม่ให้อภัยเฮนรี่ เรดแนปแนะปล่อยวาง น่าจะถือได้ว่าฟุตบอลกำลังจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติอีกครั้งนะครับ หลังช่วง 3-4 วันนี้มีดราม่าเรื่องซุปเปอร์ลีกมาคั่นมากมาย แต่ควันหลงหรือผลกระทบที่ตามมา ดูเหมือนจะยังมีอย่างต่อเนื่อง ทีมลิเวอร์พูลเองก็เช่นกันมีประเด็นตามมาหลายประเด็น โดยเฉพาะการออกมาแสดงความรับผิดชอบของประธานสโมสร วันนี้ประเด็นที่จะนำมาเสนอก็ยังเป็นควันหลงเหล่านั้นแหละครับ ประกอบกับจะมาวิเคราะห์ในมุมมองของผมว่าทำไมซุปเปอร์ลีกที่ทีมใหญ่ๆต่างเสี่ยงรวมตัวกัน เปิดตัวนี้ถึงได้จบลงอย่างง่ายดาย โดยผมจะวิเคราะห์ถึง 2 จุดใหญ่ๆ ที่ทำให้โปรเจกต์นี้ไปต่อไม่ได้ แฟนหงส์ยังไม่ให้อภัยเฮนรี่ อย่างที่ผมเคยเขียนไปในบทความเมื่อวานเกี่ยวกับ 4 เรื่องที่น่าติดตามหลังหงส์แดงถอนตัวซุปเปอร์ลีกว่าแม้ซุปเปอร์ลีกจะจบลงไป แต่เรื่องราวต่างๆ น่าจะยังไม่จบลงง่ายๆ และมีเรื่องที่ต้องติดตามกันอยู่ หนึ่งในนั้นคือท่าทีของประธานสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลที่นำสโมสรเข้าร่วมโปรเจกต์นี้โดยลำพัง เพราะตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเราไม่เคยเห็นเขาออกมาชี้แจงอะไรเลย จนกระทั่งเมื่อวานเวลาค่ำๆของไทย จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ก็ทำคลิปออกมาขอโทษแฟนบอลถึงการตัดสินใจพลาดครั้งนี้ นับเป็นผู้บริหารคนเดียวที่กล้าเอาหน้าออกมาเจอกับเหล่าแฟนบอล เพราะสโมสรอื่นเลือกที่จะออกแถลงการขอโทษ แต่ความสำคัญก็คือเขาออกมาขอโทษเจอร์เกนคล็อป บิลลี่โฮแกน CEO สโมสร นักเตะและทุกคนที่ทำงานหนักเพื่อลิเวอร์พูลว่าทุกคนไม่มีส่วนรับรู้กับการตัดสินใจครั้งนี้ และพยายามอธิบายว่าสาเหตุที่ต้องเข้าร่วม เพราะต้องการรักษาผลประโยชน์ที่สูงสุดของสโมสร การออกมาขอโทษของเฮนรี่ในแง่หนึ่ง ก็ช่วยทำให้สถานการณ์ของสโมสรคลี่คลายได้เยอะ อย่างน้อยเขาก็ไม่หลบหน้าหรือหายไป แต่ยังมีความรับผิดชอบอยู่บ้าง ลดกระแสคนที่กำลังพุ่งเป้ามาที่นักเตะและโค้ชของเรา นั่นเป็นสิ่งที่จะช่วยให้สโมสรเดินต่อไปข้างหน้าได้ แต่สำหรับ สปิริต ออฟ แชงค์ลี่ หรือ SOS กลุ่มแฟนบอลกลุ่มใหญ่ของสโมสร ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกมาขอโทษของเฮนรี่ว่ามันสายเกินไปแล้ว และในฐานะแฟนบอลเดนตายของทีม ไม่สามารถให้อภัยกับความผิดพลาดนี้ได้ พวกเขาเรียกความเสียใจของเฮนรี่ครั้งนี้ว่าเปรียบเสมือนน้ำตาจระเข้และหมดความเชื่อใจในการบริหารงานของฝ่ายบริหารที่เผยท่าแท้ออกมาว่าต้องการจะกอบโกยผลประโยชน์กับทีมมากเกินควร โดยกลุ่ม สปิริต ออฟ แชงค์ลี่ กล่าวทิ้งท้ายว่า เจ้าของทีมของเราทำให้ทุกคนไม่ว่าจะทั้งแฟนบอล กุนซือ นักเตะและสตาฟได้รับผลเสียเพียงเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง พร้อมกับทำให้ตัวพวกเขาเองต้องอับอายขายขี้หน้าจากความโลภและความเย่อหยิ่งของพวกเขา เรื่องในครั้งนี้ต้องเป็นการจุดประกายสำหรับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การจำกัดความเสียหาย อีกกระแสหนึ่งที่ออกมาหลังเรื่องราววุ่นวายครั้งนี้ก็คือมีความเป็นไปได้ไหมที่เฮนรี่จะทำการขายสโมสรหงส์แดงโดยมีแฟนบอลจำนวนหนึ่งสอบถามไปยังเจมส์เพียสและเพียสก็ตอบกลับมาว่าไม่มีทางที่เฮนรี่จะทิ้งอาวุธของตัวเองโดยเขาอธิบายว่าณตอนนี้ยังไม่มีหุ้นส่วนหรือใครที่จะสามารถซื้อลิเวอร์พูลได้เพราะตอนนี้มูลค่าของสโมสรพุ่งไปถึง 3,000 ล้านเหรียญเพิ่มขึ้นเกือบ 4 เท่าตัวก่อนที่เฮนรี่จะเข้ามา เรดแนปแนะแฟนหงส์ปล่อยวางและ move on ก็สืบเนื่องจากอารมณ์โกรธของแฟนบอลนั่นแหละครับกับการพาสโมสรให้มาเจอกับเรื่องยุ่งยากและแฟนบอลก็ยังมองว่าเป็นเรื่องน่าอายที่สโมสรทำแบบนั้นแม้เรื่องจะจบลงด้วยดีแต่ก็มีแฟนบอลจำนวนหนึ่งที่ยังแค้นใจเช่นกลุ่ม SOS ที่ว่านั่นแหละครับเรื่องนี้เรดแนปออกมาพูดสะกิดแฟนบอลได้ดีจนต้องนำมาเล่าต่อเรดแนปแนะว่าให้เราโฟกัสไปที่เป้าหมายของทีมตอนนี้และปล่อยเรื่องราวเหล่านั้นให้เป็นอดีตไปพร้อมย้ำชัดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แฟนบอลเป็นฝ่ายชนะและจะเป็นบทเรียนสำคัญของทีมผู้บริหารชุดนี้เรดแนปกล่าวว่า ในฐานะแฟนหงแดงคนหนึ่งผมกล้าพูดเต็มปากว่าฝ่ายบริหารและเจ้าของสโมสรทำผิดพลาดครั้งใหญ่แต่ชีวิตก็แบบนี้แหละมนุษย์ทุกคนย่อมเคยทำผิดแต่เมื่อผิดแล้วกล้าออกมายอมรับและกล่าวคำขอโทษต่อผู้อื่นหรือไม่นั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเอาจริงๆนะผมไม่สนหรอกว่าจอห์นเฮนรี่จะรักลิเวอร์พูลหรือมีความเป็นเดอะคอปมากแค่ไหนเพราะฟุตบอลโดยเฉพาะยุคหลังนั้นไม่มีเจ้าของสโมสรคนไหนเป็นแฟนบอลทีมตัวเองอยู่แล้วพวกเขาเข้ามาเพื่อทำธุรกิจกีฬาเหมือนกันทั้งนั้น ส่วนตัวผมเห็นด้วยว่าในเมื่อเรื่องนี้จบแล้วแฟนบอลก็ควรจะ move on เพราะในแง่หนึ่งหากยังสร้างประเด็นขึ้นมาราวีไม่เลิกผลสุดท้ายก็เป็นการทำลายสมาธิของนักเตะที่ตอนนี้ยังมีภารกิจสำคัญในการพาทีมไปเล่น UCL ปีหน้าอยู่ วิเคราะห์ 2 จุดอ่อนซุปเปอร์ลีกทำพังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ทีนี้มาถึงเรื่องที่อยากจะเล่าครับคือเรื่องซุปเปอร์ลีกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างรวดเร็วโดยเวลาเพียง 72 ชั่วโมงคือว่ากันตามจริงแนวคิดเรื่องซุปเปอร์ลีกโดยตัวมันเองเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสถานภาพทางการเงินของทีมใหญ่ๆในยุโรปซึ่งเป็นปัญหาที่เราต้องเห็นใจพวกเขาในฐานะที่พวกเขาถูกยูฟ่าเมินข้อเสนอมาหลายครั้ง หากแต่รูปแบบหรือฟอร์มหรือไอเดียตั้งต้นของการทำซุปเปอร์ลีกครั้งนี้มันพลาดมากเลยทำให้คนไม่ได้สนใจว่าพวกเขาจะเจอปัญหาอะไรบ้างและมองข้ามปัญหานั้นมาโฟกัสที่การด่าพวกเขาแทนจากที่ผมลองวิเคราะห์เองคร่าวๆผมพบว่าไอเดียของซุปเปอร์ลีกที่พวกเขาเสนอมามันมีจุดอ่อนใหญ่ๆอยู่2จุดที่ทำให้แผนของพวกเขาไม่ได้ใจแฟนบอลทั่วโลก จุดแรกเลยคือไอเดียของซุปเปอร์ลีกที่พวกเขานำเสนอนั้นมันสุดโต่งเกินไปการที่จะให้สโมสรผู้ก่อตั้ง15ทีมอยู่ในลีกถาวรโดยไม่มีการตกชั้นเลื่อนชั้นนี่คือวิธีคิดแบบสุดโต่งที่คนยอมรับไม่ได้เลยเพราะนี่เป็นการทำลายรากฐานการแข่งขันฟุตบอลกีฬาที่ไม่มีการแข่งขันมันก็เป็นแค่ทีวีโชว์ดีๆนี่เอง และมันยังถูกมองว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้แหละคือการเด็ดยอดหากินกับชื่อเสียงประวัติศาสตร์ของสโมสรดังๆที่ไม่ใช่แค่เจ้าของคนปัจจุบันเท่านั้นสร้างขึ้นมาแต่มาจากผู้คนอีกนับล้านที่ร่วมกันสร้างมามันจึงดูเหมือนไอเดียที่ไม่ได้ต้องการจะพัฒนาวงการฟุตบอลแต่อย่างใดเป็นเพียงการกอบโกยผลประโยชน์ของทีมใหญ่เท่านั้น เพราะปัญหาของทีมใหญ่ใน UCL คือการแบ่งเงินไม่ยุติธรรมและไม่เพียงพอกับพวกเขารูปแบบที่คิดจะเก็บเงินเองแบ่งผลประโยชน์กันเองแบบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอย่างยูฟ่ามันก็น่าสนใจดีหรอกครับแต่พอไปจำกัดว่าพวกตัว15ทีมจะได้อยู่อย่างถาวรและได้ส่วนแบ่งที่พอใจที่เหลือค่อยปั่นให้ทีมเล็กอันนี้แหละครับไม่ work ด้วยประการทั้งปวงและเป็นจุดที่ทั้ง12ทีมก็เถียงไม่ออกจุดที่2คือการขาดการมีส่วนร่วมของแฟนบอลแน่นอนล่ะครับว่าด้วยรูปแบบของลีกอังกฤษที่อนุญาตให้มีเจ้าของทีมได้มันเลยเป็นข้อจำกัดที่พวกเจ้าของทีมอาจไม่ต้องสนใจแฟนบอลมากนักผิดกับเยอรมันหรือสเปนที่ยังมีที่ว่างให้แฟนบอลได้เข้าไปมีปากมีเสียงแต่ที่ว่าการมีส่วนร่วมนี้อาจไม่ได้เป็นเชิงรูปหรือแบบกลไกอะไรที่ซับซ้อนอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่ถูกมองข้ามคือการสื่อสารกับแฟนบอลการสื่อสารปัญหาของสโมสรชี้แจงให้แฟนบอลเข้าใจถึงสถานะและความจำเป็นหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบที่พวกคุณคิดกันเองเออเองแบบนี้แทนที่จากเดิมที่แฟนบอลอาจจะเห็นใจสงสารทีมที่ไม่รับความเป็นธรรมจากยูฟ่าหากมีการสื่อสารแบบฉลาดรอบคอบและแรงกดดันจะไปตกที่ยูฟ่าโดยที่พวกทีมใหญ่ๆอาจไม่ต้องดิ้นรนตั้งลีกใหม่ก็ได้แต่การที่เราผู้บริหารไม่เห็นหัวของแฟนบอลแบบนี้แทนที่ยูฟ่าจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงกลายเป็นว่าตอนนี้ยูฟ่ารีบสวมหมวกคาวบอยควบม้าเป็นพระเอกเลยแล้วตัวเองกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาแฟนบอลนี่แหละครับผมว่าจุดอ่อนใหญ่ๆของซุปเปอร์ลีกครั้งนี้ซึ่งหากพวกเขายังไม่ถอดใจแล้วนำกลับไปปรับปรุงใหม่อย่างที่ว่าก็น่าติดตามว่าจะมีอะไรดีขึ้นไหม อ่วมเลยพรีเมียร์ลีกเด้งตัวแทนบิ๊กซิกพ้นตำแหน่งระนาว พรีเมียร์ลีกจัดการลงดาบ 6 สโมสรใหญ่ที่ตกลงเข้าร่วมเป็นผู้ก่อตั้งยูโรเปี้ยนซูเปอร์ลีกโดยการถอนตำแหน่งตัวแทนของสโมสรจากคณะการทำงานสำคัญต่างๆภายในองค์กรจนเกลี้ยง ไม่เพียงแต่การถอดตำแหน่งสำคัญเท่านั้นพรีเมียร์ลีกยังพยายามใช้อำนาจกดดันบิ๊กซิกให้ยอมรับโครงสร้างต่างๆของลีกในปัจจุบัน รวมถึงค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดต่างๆให้คงเดิมเหมือนก่อนอีกด้วยการลงดาบหนแรกนั้นบิ๊กซิกจะโดนริบตำแหน่งในคณะกรรมการสำคัญๆรวมถึงคณะทำงานต่างๆโดยริชาร์ดมาสเตอร์ประธานพรีเมียร์ลีกทำการร้องขอให้ตัวแทนสโมสรต่างๆสละเก้าอี้ไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคนแรกคือบรูซบัคประธานของเชลซี โดนบอกกล่าวให้ยอมลงจากตำแหน่งคณะกรรมการเสนอชื่อและคณะกรรมการจ่ายค่าตอบแทนของลีกซึ่งเขาดำรงตำแหน่งมานานตั้งแต่สมัยของริชาร์ดสคูดามอร์ประธานคนเก่า เฟรานโซเรียโนประธานบริหารแมนซิตี้และวินัยเวนคาเตชัม CEO ของอาร์เซนอลโดนถอดออกจากคณะทำงานที่ปรึกษายุทธศาสตร์สโมสรซึ่งมีหน้าที่ทบทวนยุทธศาสตร์แผนการต่างๆของลีก ด้านทอมเวอร์เนอร์บิ๊กบริหารของลิเวอร์พูลและเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารแมนยูไนเต็ดนั้นก็กำลังจะโดนเด้งออกจากคณะการทำงานที่ปรึกษาการถ่ายทอดสดด้วยแม้อีก 14 สโมสรที่ไม่ได้เข้าร่วมนั้นจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปในเรื่องว่าจะเอาอย่างไรกับ 6 ทีมนี้ดีแต่พวกเขาก็ยอมรับว่าแผนการ ESL นั้นเกิดขึ้นจากเจ้าของทีมต่างแดนมากกว่าเจ้าหน้าที่ของสโมสรและนั่นทำให้การลงดาบเกี่ยวกับผลการแข่งขันนั้นน่าจะเป็นโทษที่ไม่เหมาะไม่ควร แทนที่จะมุ่งเป้าไปยังการลงโทษปรับหรือตัดคะแนนสโมสรต่างๆวางแผนที่จะลดอำนาจของคณะทำงานทบทวนยุทธศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกซึ่งทีมบิ๊กซิกเป็นตัวตั้งตัวตีในการก่อตั้งขึ้นเมื่อ 6 เดือนก่อน บิ๊กซิกเคยวางแผนใช้คณะทำงานทบทวนยุทธศาสตร์เป็นองค์ประกอบสำคัญในการจัดตั้งโครงการ Project Big Picture ที่มีลิเวอร์พูลและยูไนเต็ดเป็นหัวหอกโดยมีข้อเสนอในการลดเหลือ 18 ทีมและมอบอำนาจให้สโมสรที่อยู่ในลีกมายาวนานที่สุดมีอำนาจในการโหวตเพิ่มขึ้นและได้ส่วนแบ่งลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมากขึ้นซึ่งตอนนี้ทำท่าว่าจะล่มลงไปแล้ว นอกจากนั้นแล้วสโมสรที่ก่อกบฏยังโดนกดดันอย่างหนักให้ยอมรับการร่วมการเจรจาต่อรองในข้อเสนอต่างๆโดยเฉพาะเรื่องดีลการถ่ายทอดสดต่างประเทศและการแบ่งรายรับอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เท่านั้นบิ๊กซิกอาจจะยังโดนบีบให้ต้องทำการลงนามในสัญญาที่มีผลทางกฎหมายว่าจะไม่พยายามเข้าร่วมการแข่งขันที่ไม่มีการรับรองอีกในอนาคตข้างหน้า ลิเวอร์พูลไม่หนักเลสเตอร์หิน 3 เกมท้ายเปิดโปรแกรม 5 ทีมชิงตั๋วท็อปโฟร์เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายซีซั่นของทั้งเลสเตอร์เชลซีเวสต์แฮมสเปอร์และลิเวอร์พูลที่กำลังแย่งชิงพื้นที่ท็อปโฟร์กันสนุกเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เข้าใกล้ที่จะพาเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากบุกไปชนะแอสตันวิลล่า 2-1 เมื่อวันพุธที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาทำให้ลงเตะไปแล้ว 33 นัดมี 77 คะแนนทิ้งแมนยูไนเต็ดที่เล่นน้อยกว่า 1 นัดไปแล้วถึง 11 แต้มเลยทีเดียว ขณะที่กลุ่มลุ้นท็อปโฟร์ก็สนุกเช่นกันโดยแมนยูไนเต็ดน่าจะจับจองอันดับ 2 หลังมี 66 คะแนนจาก 32 นัดทำให้เหลืออีก 2 โควต้าชิงกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ 31 นัด 56 คะแนนเชลซี 32 นัด 55 คะแนนเวสต์แฮม 32 นัด 55 คะแนนท็อตแนมฮอตสเปอร์ 33 นัด 53 คะแนนและลิเวอร์พูล 32 นัด 53 คะแนน สำหรับโปรแกรมที่เหลือของทั้ง 5 ทีมที่จะชิงตั๋วอีก 2 ใบมีดังนี้เลสเตอร์ 22 เมษายนเวสต์บรอมวิชรายการเหย้า 26 เมษายนคริสตัลพาเลซรายการเหย้า 30 เมษายนเซาท์แฮมป์ตันรายการเยือน 7 พฤษภาคมนิวคาสเซิลรายการเหย้า 11 พฤษภาคมแมนยูไนเต็ดรายการเยือน 15 พฤษภาคมเชลซีรายการเยือน 23 พฤษภาคมสเปอร์รายการเหย้า เชลซี 24 เมษายนเวสต์แฮมรายการเยือน 1 พฤษภาคมฟูแล่มรายการเหย้า 8 พฤษภาคมแมนซิตี้รายการเยือน 12 พฤษภาคมอาร์เซนอลรายการเหย้า 15 พฤษภาคมเลสเตอร์รายการเหย้า 23 พฤษภาคมแอสตันวิลล่ารายการเยือน เวสต์แฮม 24 เมษายนเชลซีรายการเหย้า 3 พฤษภาคมเบอร์ลี่รายการเยือน 9 พฤษภาคมเอเวอร์ตันรายการเหย้า 11 พฤษภาคมไบรตันรายการเยือน 15 พฤษภาคมเวสต์บรอมวิชรายการเยือน 23 พฤษภาคมเซาท์แฮมป์ตันรายการเหย้า สเปอร์ 2 พฤษภาคมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรายการเหย้า 8 พฤษภาคมลีดรายการเยือน 12 พฤษภาคมวูฟรายการเหย้า 15 พฤษภาคมแอสตันวิลล่ารายการเหย้า 23 พฤษภาคมเลสเตอร์รายการเยือน ลิเวอร์พูล 24 เมษายนนิวคาสเซิลรายการเหย้า 2 พฤษภาคมแมนยูไนเต็ดรายการเยือน 8 พฤษภาคมเซาท์แฮมป์ตันรายการเหย้า 11 พฤษภาคมเวสต์บรอมวิชรายการเยือน 15 พฤษภาคมเบอร์ลี่รายการเยือน 23 พฤษภาคมคริสตัลพาเลซรายการเหย้า โจชัวคิมมิชมิดฟิลด์ดาวดังจากบาเยิร์นมิวนิกออกมาช่วยยืนยันอีกเสียงว่าถ้าหากดาวิดอาลาบาจะย้ายออกจากถิ่นเสือใต้จริงๆแล้วก็การเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดถือเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวทีเดียว ดาวิดอาลาบาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลกอย่างแท้จริงเพราะตลอดเวลาที่ค้าแข้งอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาช่วยให้ทีมเราคว้าแชมป์มาครองได้เยอะจนนับไม่ถ้วนคิมมิชกล่าวกับสกายสปอร์ตถ้าว่ากันเฉพาะผลงานระดับ masterpiece ดูเหมือนจะเคยคว้าทริปเปิลแชมป์กับบาเยิร์นได้2ฤดูกาลมีอยู่ปีหนึ่งพวกเราคว้าแชมป์6รายการร่วมกันที่เหลือคือยิบย่อยซีซั่นละถ้วย2ถ้วยฉะนั้นถ้าหากอาลาบาคิดย้ายออกจากบาเยิร์นไปจริงๆหลังจบฤดูกาลนี้ก็คงมีแต่ทีมระดับเรอัลมาดริดนั่นแหละที่ใหญ่พอจะมอบความท้าทายใหม่ๆแบบสมน้ำสมเนื้อได้ นึกภาพออกใช่ไหมเมื่อคุณเป็นนักเตะสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกที่ประสบความสำเร็จมาแทบทุกอย่างในระดับสโมสรการย้ายออกไปอยู่กับมาดริดถือเป็นตัวเลือกที่คู่ควรกับมาตรฐานตัวเองยังไงล่ะ ขอขอบคุณ AFB Sport 88 เว็บไซต์กีฬาน้ำดีที่สุดเร็วที่สุดเชื่อถือได้แอดไลน์ครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ